สวัสดีครับ วันนี้พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ อยู่ที่สวนยางนาของพ่อพงษ์นะครับ พ่อพงษ์มาทำอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับ นี่ครับก็คือต้นยางนาที่สวนของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ อันนี้ก็ เป็นต้นยางนาที่ปลูกไว้นะครับ เพื่อจุดประสงค์ก็คือเพื่อว่าจะเป็นสวนป่านะครับ สวนเห็ดในอนาคตนะครับ คือแบ่งพื้นที่ไว้ไร่หนึ่งในป่าหญ้าคาเนี่ยนะครับหญ้าคาเราก็ปล่อยรกๆแบบนี้แหละครับ ก็อ่า ให้มันอ่าตายไปเองโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ใช้ยาไม่ใช้อะไรฉีดนะครับพ่นนะครับ ต้นยางนานะครับ ที่ปลูกไว้นี่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมปกติต้นยางนา มันจะเรียวนะครับ ต้นมันจะเรียวสูงขึ้นไปเลยนะครับ มันจะไม่เป็นพุ่มแบบนี้นะครับ อันนี้พ่อพงปลูกไว้ประมาณสี่ปีครับสี่ปีแล้วนะครับ ก็ ที่ต้นเป็นแบบนี้เพราะว่าปีแรกที่พ่อพงปลูกไว้นะครับ ไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้สวนนะครับ เนื่องจากคนเลี้ยงวัวเข้ามาจุด ไฟตรงเนี่ยกองเฟืองกองฟางที่อยู่ทุ่งนาด้านข้างๆเนี่ยนะครับนี่ ครับ มันก็เลยลามมาที่สวนของพ่อพงนะครับ ก็เลยเป็นพุ่มแบบนี้ นะครับ เป็นพุ่มแบบนี้ต้นไม่สวยเลยนะครับ วันนี้พ่อพงจะมาตัดแต่งกิ่งนะครับออกนะครับ กิ่งที่อ่า ที่ตามลำเนี่ยนะครับ เพื่อต้องการให้ต้นยางนาเป็นลำลำตรงสวยขึ้นนะครับ เผื่อว่าในอนาคต รุ่นลูกรุ่นหลานเรา จะได้มีไม้ยางนานะครับ ใช้ต้นก็จะสวย นะครับ ก็จะมาทำการแต่งกิ่ง อันนี้เป็นไม้สักนะครับ ก็ปลูกต้นสักนะครับ ปลูกแซมกันไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะมาแต่งทรงพุ่มนะครับ เอาเอากิ่งออกนะครับ นี่ครับ บริเวณต้นยางนานะครับ ที่พ่อพงต้องการให้เป็นป่าเห็ดเนี่ยนะครับหญ้าคาเดี๋ยวมันก็ตายไปแบบนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดต้นไม้เราใหญ่นะครับหญ้าคา มันก็จะตายไปนะครับ นี่ครับ ต่อไปเห็ดก็จะเกิดบริเวณนี้แหละครับพ่อพงก็ได้เอาเชื้อเห็ดมาใส่ทุกปีนะครับ ดอกเห็ดที่แก่พ่อพงได้มาพ่อพงก็เอามาทำเชื้อ เห็นไหมครับ ปกติแล้วตรงนี้ก็เป็นป่าหญ้าคาแบบ ท่วมหัวเลยนะครับ สมัยก่อนนะครับ เยอะมากนะครับ พอต้นยางนาเนี่ยนะครับ อันนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นเองเลย มันก็ไม่เกิดนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับหญ้าคามันก็ค่อยๆตายไปถ้าต้นไม้ใหญ่ ขึ้นนะครับ ก็ปล่อยแบบนี้แหละครับ ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวพ่อพงก็จะทำการตัดนะครับ พอตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อพงจะพาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม พ่อพงษ์พอเพียงก็ได้ทำการ ตัดแต่งกิ่งของต้นยางนานะครับแถวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็จะเอาแค่แถวนี้แถวเดียวพอนะครับเราจะทำวันละเล็กละน้อยนะครับพอดีว่าวันนี้นี่พ่อพงษ์ก็เข้ามาช่วงเย็นนะครับทำอยู่ประมาณสองชั่วโมงครับนี่นี่ต้นที่เราแต่งกิ่งออกแล้วก็ ประมาณนี้นะครับก็จะเห็นลำต้นนะครับสูงขึ้นนะครับส่วนกิ่งนะครับที่เราตัดแล้วก็ใบ เราก็จะเอาวางคลุมไว้แบบนี้แหละนะครับเพื่อว่าจะให้มันย่อยสลายนะครับแล้วก็เป็นเชื้อเห็ดนะครับให้ปลวกให้อะไรเงี้ยมาเจาะมากินพอย่อยสลายไปแล้วก็จะเป็นอ่าส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เห็ดเกิดเร็วขึ้นนะครับ นี่แหละครับ นี่ทุกต้นก็จะทำแบบนี้นะครับ ส่วนต้นเล็กๆแถวด้านในนี่ก็เอาไว้ตัดทีหลังนะครับเดี๋ยววันหน้าก็มาตัดช่วงเช้าบ้างนะครับทีละแถวละแถวมันก็จะหมดไปนะครับ ส่วนหญ้าคาเดี๋ยวมันก็จะตายไปเองนะครับ นี่ครับ พอตายไปแล้วมันก็จะเป็นปุ๋ยเป็นอะไรอะครับเป็นเชื้อนะครับที่จะทำให้เห็ดเกิดขึ้นได้นะครับนี่ นี่คือต้น ยางนานะครับ ส่วนต้นนี้นะครับเป็นต้นกุงนะครับเนี่ยเนี่ยไม้กุงนะครับที่อยู่ตามป่าโคกอะครับซึ่งพ่อพงเองก็เอามาปลูกไว้ด้วยกันนะครับนี่ครับ ใบกุงนะครับกุงกอสระอุงอกุงนะครับ อ่า นี่ครับมันก็จะเป็นต้นที่เห็ดเกิดตามป่าอันนี้เป็นต้นไม้สักนะครับทีแรกเองนะครับที่พ่อพงบอกไปว่าต้นนี้นะครับเป็นต้นไม้สักนะครับพูดผิดนะครับขอโทษนะครับอันนี้คือต้นกุงนะครับนี่นี่ครับ ต้นกุงนะครับ มันจะมีเห็ดเกิดนะครับดีนะครับเป็นต้นที่ทำให้เชื้อเห็ดเกิดตามรากเนี่ยได้ดีนะครับคือต้นกุงปกติแล้วต้นกุงมันก็จะอยู่ตามป่าโคกเรานะครับ นี่เห็นไหมครับใบไม้เราก็เอา อ่ากบไว้แบบนี้แหละนะครับนี่เราตัดแล้วนะครับ นี่ลำต้นที่เราแต่งกิ่งแล้วก็จะเห็นลำต้นเรียวขึ้นไม่เป็นทรงพุ่มเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับเราก็พอไม้เราโตขึ้นเราก็สามารถตัดใช้ลำได้ในอนาคตนะครับ นี่แหละครับ คือสวนยางนานะครับสวนเห็ดของ พ่อพงพอเพียงนะครับ นี่ครับพื้นที่บริเวณนี้หนึ่งไร่ก็จะทำเป็นสวนป่าพอเพียงนี่แหละครับเอาไว้หากินเป็นเป็นป่าส่วนตัวของเรานะครับเราก็ไม่ต้องไปแย่งชาวบ้านเก็บป่าที่ เก็บที่สวนป่านะครับที่สวนชุมชนน่ะนะครับอันนั้นก็ปล่อยให้ชาวบ้านเขาหากินกันไป เราก็มาหากินที่สวนเรานี่ในอนาคตนะครับนี่ครับ นี่แถวนี้แหละ ต่อไปก็เห็ดไข่เห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดสารพัดเห็ดเลยครับ ก็จะเกิดนะ ที่สวนเรานะครับ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้นะครับ เป็นหน่อไม้ หวานนะครับ หน่อไม้หวานนะครับ หน่อไม้หวานเอามาจากจังหวัดเลยนะครับ อันนี้ก็ไม้หน่อไม้รวกหวานนะครับภูกระดึงครับ เอามาจากจังหวัดเลย นะครับ ครับ บริเวณนี้เราก็ เอาใบเนี่ยนะครับ ที่เราตัดแต่งเนี่ยกลบไว้ให้มันเป็นเชื้อเห็ดต่อไป โอกาสเกิดเห็ดก็เยอะนะครับ คลุมดินไว้นะครับ นี่แหละครับ คือสวนป่า ของ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับเนี่ยบริเวณเนี้ยนะครับ ไปถึงนู้นนะครับ ถึงเห็นยอดไผ่อยู่ไหมนั่นแหละครับ บริเวณนี้แหละจะทำให้เป็นสวนเห็ดเลย อนาคตพ่อพงษ์ก็จะเอาบัวดินมาวางไว้มาหว่านไว้ด้วย เพื่อความสวยงามนะครับ ประดับแล้วก็ดอกกระเจียว พวกนี้แหละละครับ แล้วก็เป็นพืชแบบว่า ทรงเตี้ยทรงพุ่มอะครับพวกว่านต่างๆอ่ากระชายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาปลูกแซม อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ค่อยๆทำไป อันนี้ เราไม่ได้จ้างแรงงานนะครับพ่อพงษ์ทำเองคนเดียวทั้งสวนนี้เลยนะครับ ที่ผ่านมาสวนบริเวณนี้ห้าไร่เนี่ย พ่อพงษ์ทำเองคนเดียวนะครับ ใช้เวลานะครับ ช่วง ช่วงวันหยุดมั่ง แล้วก็ช่วงอ่า ช่วงเช้ามั่งนะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ เราจะไม่จ้างนะครับ เราปลูกวันละต้นสองต้นสามต้น นะครับ หลายปีเข้าทุกอย่างก็จะเต็มสวนเองนะครับ อันนี้แหละครับคือ สวนพอเพียงของพ่อพงษ์ นะครับ เดินตามรอยพ่อนะครับทำอะไรก็ให้ทำตามกำลังเรานะครับ ที่ทำได้นะครับ อย่าฝืนนะครับ ถ้าเกินกำลังเราแล้วไปจ้างคนอื่นมาทำอย่างเงี้ยนะครับ ก็ หมายถึงว่าเราทำเกินกำลังเราแล้วนะครับ ถ้าเราไปจ้างคนอื่นเนี่ยนะครับ มันก็เป็นการลงทุน ถ้าเกิดเราลงทุนไปแล้วกว่าเราจะได้ผลกว่าอะไรเงี้ย เราก็พอลงทุนไปอนาคตเราก็ต้องหวังขาย ใช่ไหมครับ เพราะเราต้องการทุนเราคืนครับ แต่ถ้าเราทำแบบนี้นี่คือผลกำไรก็คือสิ่งที่เราได้นะครับ คือผลกำไรเป็นค่าแรงของเรา ครับที่เราจะได้ รับการตอบแทน นะครับ ในอนาคตนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อพงษ์พอเพียงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ